ครับท่านผู้ชมมาพบกันในช่วง Health and Beauty นะครับในช่วงนี้เป็นช่วง Healthy นะครับผมและเภสัชกรดรธิวัฒน์จะพูดคุยกับเรื่องของสุขภาพนะครับวันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยกับเภสัชกรดรธิวัฒน์ก็เรื่องของการทำอย่างไรนะอาจารย์ให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน แล้วร่างกายมันจัดการอนุมูลอิสระได้ไอ้ภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาบอกถ้าสามารถสร้างให้ภูมิคุ้มกันไม่บกพร่องได้ มนุษย์ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าวัยไหนเนี่ยมันสามารถที่จะป้องกันและหยุดโรคร้ายที่จะเจอได้และโรคร้ายที่ว่านั้นมีโรคอะไรบ้างอาจารย์ครับ
ก็คือโรคที่อาจารย์ว่าเนี่ยโรคร้ายเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือโรคติดเชื้อ
ครับ
นะสิ่งแปลกปลอมที่แล้วก็พิษร้ายทั้งหลายที่เข้าไปในร่างกายเราเนี่ย
ครับ
เราร่างกายเราสามารถจะขจัดได้ด้วยอนุมูลอิสระ
ครับ
ต้านสารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
และภูมิคุ้มกัน
ครับ
นะฮะ โรคร้ายอีกโรคหนึ่งซึ่งน่ากลัวมากๆเลยคือโรคมะเร็ง
อืม
โรคมะเร็งเนี่ยเกิดจากการที่เซลล์มันมันเปลี่ยนไป
ครับ
จากเซลล์ปกติเป็นเซลล์ mutate ไปเป็น
ครับ
เป็นเซลล์ที่มีอันตรายต่อร่างกาย
ครับ
นะฮะ ภูมิคุ้มกันมีหน้าที่ขจัดเซลล์เหล่านี้
อืมครับ
นะดังนั้นใครก็ตามที่กลัวมะเร็งเนี่ยนะฮะ
ครับ
จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพึ่งภูมิคุ้มกัน
อืม
ที่คำถามว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมีมันมีความบทบาทของมันเป็นอย่างไร
อ่าบทบาทของมัน
ต้องดูว่าแพทย์เนี่ย เวลาผู้ป่วยเป็นปอดบวมเป็นโรคติดเชื้ออะไรมาเนี่ยเวลาทำไมรักษาแล้วยังตาย
ครับ อ่า
นะ เครื่องมือที่สำคัญที่สุดของแพทย์ในการที่จะต่อสู้กับการติดเชื้อ
ครับ
หรือมะเร็งก็ตามเนี่ยคือการใช้แอนติไบโอติกหรือยาปฏิชีวนะ
อืม ครับ
แต่ยาปฏิชีวนะที่ว่าดีที่สุดเนี่ยนะฮะก็ได้ผลอย่างเก่งก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
อ๋อ
นะฮะทีนี้คำถามว่าทำไมเนื่องในเมื่อในในการทดลองทาง
ครับ
in vitro หรือในหลอดในหลอดทดลองเนี่ย
ครับ
มันฆ่าเชื้อได้หมด
ครับ
ทำไมในตัวคนเรามันถึงได้ผลแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ไหน
อืม
นะฮะพวกที่ไม่ที่ไม่รอดเนี่ยเนื่องจากว่าปฏิชีวนะทำงานแต่มันไม่สามารถ ต่อสู้กับการกับเชื้อที่มากมายเหล่านั้นได้ภูมิคุ้มกันมีหน้าที่ตรงนี้
อ๋อ
นะฮะ
ก็เหมือน <coughs> พูดง่ายๆถ้ามนุษย์เราเนี่ยในร่างกายมีภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันไม่บกพร่องโอกาสที่จะไม่เจอโรคร้ายหรือถ้าเป็นแล้วเนี่ยสามารถชนะโรคร้ายได้ถูกไหมครับ
อ๋อแน่นอนฮะแน่นอน
ครับ
ครับ
โรคร้ายที่อาจารย์เภสัชกรดรธิวัฒน์เน้นกับเราเสมอว่าวันนี้เราสามารถใช้ศาสตร์แห่งแพทย์ทางเลือกได้มาช่วยดูแลนะครับก็คือใช้สมุนไพรงานวิจัยที่ผ่านกระบวนการโดยแพทย์และเภสัชโรคร้ายที่อาจารย์ว่านั่นคือโรคมะเร็ง
ครับ
โรคเบาหวานใช่ไหมครับ
เพราะว่า
โรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจ โรคคอเลสเตอรอลสูง
อันนั้นเป็นโรคร้ายอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเป็น
ครับ
metabolic syndrome เป็นโรคซึ่งเกิดจากการใช้ชีวิต
ครับ
สำหรับโรคเบาหวานหรือโรคความดันโลหิตสูงและโรคคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ซึ่งนำไปสู่โรคอัมพาตอัมพฤกษ์เนี่ยนะเป็นโรคร้ายเหมือนกันเป็นเป็นโรคร้ายซึ่งเกิดจากการที่เราใช้ชีวิต
ครับ ครับ
ไม่ถูกต้อง
อืม
พักผ่อนไม่เพียงพอออกกำลังไม่มากพอ
ครับ ครับ
รับประทานอาหารไม่ถูกต้องนะรับประทานแต่
ครับ
junk food นะฮะรับประทานพวก
ครับ
trans fat เยอะนะฮะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะนำไปสู่โรคร้าย ซึ่งเรียกว่าร่างกายเราเกิดเรียกว่าโรคโรคเราทำอ่ะ
คือถ้ามนุษย์ทุกคนรู้ว่าทำอย่างไรก็ให้ได้ทำให้ร่างกายนั้นมีภูมิ
ครับ
ตลอด และร่างกายจัดการกับอนุมูลอิสระให้ได้ตลอด
ครับ
นั่นคือการที่จะป้องกันและหยุดโรคร้ายที่อาจารย์พูด
คือเรียนอาจารย์งี้ครับว่าภูมิคุ้มกันเราเนี่ยเปรียบเสมือนกองทัพเอง
ได้ อ๋อก็คือกองทัพ
สิ่งไรก็ตามที่มันแปลกปลอมเข้ามาแปลกหน้าเข้ามาเนี่ยอันเนี้ย
ถ้ากองทัพเราเข้มแข็ง
<laughs> แน่นอน
ก็คือภูมิคุ้มกันเราเข้มแข็งแต่อย่างเดียว
ใช่ฮะใช่ฮะ
โอกาสที่จะเจอกับโรคร้ายเราก็จะไม่ไม่เจอน้อยที่สุด
น้อยน้อยฮะ เวลาติดเชื้อก็น้อยติดเชื้อเป็นบาดแผลก็ติดเชื้อน้อย
ครับ ครับ
โอกาสรอดมาก
ทีนี้ในความมั่นใจที่เราจะหยุดโรคร้ายหรือไม่อยากจะเจอกับโรคร้ายที่ว่ามาทั้งหมดอาจารย์ เราจะสร้างภูมิไอการสร้างภูมิเนี่ยตัวช่วยที่อาจารย์พูดก็คือตัวช่วยจากการใช้สมุนไพรงานวิจัย ตัวช่วยในงานวิจัยสมุนไพรที่มาสร้างภูมิคุ้มกันประกอบด้วยอะไรกันบ้างครับ
ตัวช่วยที่เราจะนำมาใช้เนี่ยนะก็คือเราทำการวิจัยแล้วพบว่ามันตัวที่สามารถ
ในงานวิจัยนะครับ
กระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีเนี่ยนะฮะเป็นสมุนไพรอยู่ชุดหนึ่ง
ครับ ครับ
นะสมุนไพรที่เราศึกษานั่นก็คือเราพบว่า สมุนไพรตัวแรกที่กระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีก็คือ
ครับ
เห็ดหลินจือ
อืม
นะ เห็ดหลินจือเนี่ยจะเป็นตัวซึ่งมีการสร้างกระตุ้นให้ตับทำงาน
ครับ
นะฮะตับที่มันทรุดโทรมเนี่ยมันก็จะฟื้นตัวขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้ร่างกายเราสามารถที่จะ ทำลายสิ่งแปลกปลอมเข้ามาได้
แปลกปลอมเข้าร่างกายครับ
นะในเห็ดหลินจือมันจะมีบีตากลูแคน
ครับ
ซึ่งจะเป็นตัวที่กระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างภูมิคุ้มกันทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราสามารถชี้เป้าถูก
อืม
รู้ว่าเซลล์มะเร็งอยู่ที่ไหนรู้ว่าเชื้ออยู่ที่ไหนมันก็จะไปขจัดได้
ครับ
เหตุผลก็คือว่าในระบบภูมิคุ้มกันเราเนี่ยในร่างกายเราไม่มีแสงนะอาจารย์
อ่า
มันมันไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาแต่มันเป็นการเห็นโดยการส่งโดยสัญญาณ
ครับ ครับ
ไฟฟ้านะฮะที่เกิดขึ้นจากเซลล์
ครับ ครับ
หรือเชื้อโรคเหล่านั้น
ครับ
นะฮะในเมื่อมันมันสามารถ locate สามารถหาสิ่งแปลกปลอมนั้นเจอไม่ว่าจะเป็นเซลล์มะเร็งหรือหรือเชื้อโรคหรือไวรัสหรือแบคทีเรียก็ตาม
ครับ
มันก็จะไปกินหมด
อืม
นะดังนั้นเนี่ยการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยตัวแรกก็คือเห็ดหลินจือ
กระทิงจือ
ตัวที่สองเนี่ยก็คือ
จิกุหลาน
จิ๋วกุหลานหรือโสมใต้นะฮะ
ครับ สมใต้ครับ
ซึ่งเห็ดลิ้น
หรือคนไทยเรียกว่าปัญจขันธ์
ครับหรือบัญจขันธ์
ครับ ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นโสมชนิดหนึ่งนะฮะซึ่งมีคุณสมบัติในการที่บำรุงร่างกายทำให้เราร่างกายเราสามารถปรับภูมิของเราได้นะฮะ
อืม อืมครับ
ทำให้ร่างกายเราสามารถ แก้ไขปัญหาที่อะไรก็ตามที่มันเกินไปเนี่ยมันจะดึงลง
ครับ
อะไรก็ตามที่ขาดมันจะดึงขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นความดันหรือเบาหวานหรือน้ำตาลในเลือดหรือว่าคอเลสเตอรอลก็ตาม
อืม ครับ ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวซึ่งเรียกว่าเป็นตัวกลางที่ทำให้การทำงานของหลินจือดีขึ้น
ครับ
และอีกตัวตัวสุดท้ายซึ่งเป็นตัวซึ่ง
ผักกาดตอง
มี บากระตองเป็นตัวที่กระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างภูมิคุ้มกันได้แล้วก็มีการวิจัยอยู่ใน
ครับ
ใน เกาหลีในจีนในญี่ปุ่นมากนะ
ครับ ครับ
รวมทั้งในจีนเนี่ยนำเอาไปเข้าในสูตรการใช้ยาสำหรับต้านมะเร็ง
ครับ
ในโรคมะเร็งของ
ครับ
มะเร็งปอดมดลูกหรือมะเร็งเต้านมเนี่ยเขาเอามาใช้อย่างนี้
ครับ งานวิจัยตัวนี้ที่เป็นสูตรน้ำใช้สมุนไพรหลายตัวเนี่ยเอามาแล้วผลการวิจัยเนี่ยผมทราบมาว่ามันสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งด้วยใช่ไหมครับ
ก็คือในเมื่อเราทำให้ร่างกายเราเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ตัวมันเองเนี่ยมันก็เป็นตัวซึ่งทำให้เซลล์มะเร็งเราตายได้ด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
เราจากการที่การเราการทดลองเราทดลองในหลอดทดลองก่อน
ครับ
เราเอาเซลล์มะเร็งซึ่งอยู่ในตัวเราเนี่ย
อืม
ของคนที่ป่วยเป็นมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งตับเนี่ยนะฮะ
ครับ
เอามาเพาะเลี้ยงในในในอาหาร
อืม
บางปกติแล้วเนี่ยเมื่อเอาเซลล์ใดก็ตามเพาะเลี้ยงในอาหารไปเจริญเติบโตทำให้น้ำเหล่านั้นมันขุ่น
อืม ครับ ครับ
นะฮะเมื่อมันขุ่นเนี่ยไอ้น้ำที่ขุ่นเนี่ยมันแสดงว่ามีเชื้ออยู่นั้นเยอะ
ครับ
เราก็เอาสมุนไพรเหล่านี้หยอดเข้าไป
อืม
นะเมื่อหยอดในความเข้มข้นต่างๆเนี่ยณห้าสิบร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยไมโครกรัมนะฮะต่อเดซิลิตรเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก็พบว่าณความเข้มข้นที่เพิ่มขึ้นเนี่ยน้ำมันเริ่มใสขึ้น
ครับ
จนณที่สองร้อยไมโครกรัมต่อเดซิลิตรเนี่ยน้ำมันใสเลย
เออนั่นก็คือผลของมันคือทำให้เซลล์มะเร็งยับยั้ง
น้ำเลี้ยงเชื้อใส มันตายเลยฮะมันหายหมดเลยฮะใช่อันนั้นก็คือการทดลองในหลอดทดลอง
มันฝ่อเลยตายเลยอ่าครับนั่นคือผลการวิจัย ครับ
ทีนี้เราก็อยากจะรู้ว่าในการทดลองจริงๆเนี่ย
อืมเออแล้วคนเป็นเบาหวาน
ใน อ่า
มันมีผลตอบสนองอย่างไรงานวิจัยอย่างนี้
ฮะ ก็ในการในในในทางเบาหวานเนี่ยนะก็คือว่าการที่ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็สามารถขจัดปัญหาคือทำให้อวัยวะภายในของเราดีขึ้น
ครับ
นะ การตับทำงานดีขึ้นเมื่อตับทำงานดีขึ้นทำให้ตับอ่อนทำงานดีขึ้น
ครับ
ตับอ่อนทำงานดีขึ้นมีการสร้างอินซูลินเพิ่มขึ้นมีการขจัดน้ำตาลได้ดีขึ้น
ครับ ครับ
นี่คือบทบาทของเจียกุหลาน
ครับ
นะฮะ
ครับ
และในในเรื่องของการที่เราศึกษาเนี่ยเราก็ เราพบว่ามันเป็นตัวซึ่งสามารถทำลายเซลล์มะเร็งได้ดี
อืม ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากจะรู้มันจะเอ๊ะมันจะมีพิษต่อตัวเราเรารู้ว่าอะไรก็ตามที่ทำลายเซลล์มะเร็งได้เนี่ย
ครับ
มักจะมีพิษต่อร่างกายมาก
อืม
นะฮะเช่นคีโม
ครับ
หรือพวกไอ้ฉายแสงก็ตามนะฮะดังนั้นเราก็เอาเซลล์ดีๆเนี่ยเอามาเพาะแล้วก็มาทำเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
เหมือนกันในในเซลล์มะเร็งเราพบว่าเซลล์ดีๆเหล่านั้นไม่ตาย
อืมปกป้องเซลล์ดี
เซลล์ดีๆนั้นเราเอามาจากไหนเอามาจากในกระพุ้งแก้มมันขูดจากกระพุ้งแก้มมาใส่ที่ละ
ครับ ครับ
เรามาเพาะเลี้ยงนะฮะ
แสดงว่างานวิจัยตัวนี้สามารถช่วยคนที่กำลังเป็นมะเร็งและให้คีโมฉายแสง
ครับ
เอาไปช่วยแล้วจะทำให้เขาไม่เกิดอาการแพ้
ครับ
และก็ปกป้องเซลล์ดี
ครับ
แต่ว่ามีงานวิจัยในส่วนนี้ออกมาด้วยว่ามันสามารถสร้างค่า ซี ดี โฟร์ ให้กับคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วยครับ
ครับค่า ซี ดี โฟร์ เนี่ยหมายถึงตัวเป็นเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็เรียกเป็น T helper cell นะฮะเป็นมันตัวเองมันไม่มีมันเป็นเป็นภูมิคุ้มกัน
อืม
ซึ่งไม่มีหน้าที่ไปทำลาย
ครับ
เซลล์มะเร็ง
ครับ
หรือว่าเชื้อต่างๆ
ครับ
แต่เป็นตัวที่มันส่งสัญญาณมาให้เม็ดเลือดขาวอื่นๆเนี่ยที่มีหน้าที่ขจัดเนี่ยทำงานขจัดกันแข็ง
อ๋อ ครับ
ซึ่งนี่คือ ซี ดี โฟร์
อืม
ซี ดี โฟร์ ค่า ซี ดี โฟร์ ปกติอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยของคนปกตินะฮะแต่คนเป็นเอดส์เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
คนเป็นเอดส์เนี่ยเป็นตัวชี้วัดที่ดีที่บอกว่าภูมิคุ้มกันเราไม่มี
ครับ
นะลงมาเหลือที่ศูนย์ถึงสิบนี่เอง
อืมครับ
นะดังนั้นเนี่ยค่าของ ซี ดี โฟร์ จะเป็นตัวชี้วัดว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ซี ดี โฟร์ ขึ้นไปอยู่ที่ สี่ร้อย เจ็ดร้อย
ครับ
ถึงพันเมื่อไหร่แล้วร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันพอ
อืม
นะดังนั้นเนี่ยในการทดลองเราค้นพบว่านำเอาการเอาผู้ป่วยที่
ครับ
นะที่รับประทาน พวกสมุนไพรสูตรน้ำเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ผ่านไปเพียงเดือนสองเดือนเท่านั้นเอง
ครับ
ค่า ซี ดี โฟร์ ซึ่งเรียกว่าผู้ป่วยโรคโรคเอดส์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ถึงก็นอนนะลุกไม่ไหว
อืม
นะฮะก็ลุกขึ้นมาได้
ครับ
ค่า ซี ดี โฟร์ เพิ่มจากศูนย์ถึงถึงอยู่ในเรนจ์ศูนย์ถึงสิบเนี่ยขึ้นไปถึงสี่ร้อย เจ็ดร้อยจนถึงพัน
แสดงว่าได้ใช้งานวิจัยในสูตรน้ำที่ไปแล้วคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายเขาแข็งแรงขึ้นแล้วค่าของ ซี ดี โฟร์ ค่าของเลือดก็จะสูงตามขึ้นมา
โรคภัยไข้เจ็บก็หายเลย
อืม
ภูมิคุ้มกันดี
ครับ
การที่ภูมิคุ้มกันดี
นั่นคือคุณประโยชน์จากงานวิจัยในสูตรน้ำส่วนงานวิจัยในสูตรแคปซูลที่มีทั้งเห็ดหลินจือแดงเห็ดชีปาวแล้วรวมทั้งมีซอยโปรตีนเนี่ยงานวิจัยที่เป็นแคปซูลที่ชื่อว่า เอส พี สี่สิบเก้า เนี่ยมาเป็นทางเลือกหรือช่วยสร้างภูมิหรือช่วยดูแลรักษาสุขภาพให้คนที่เป็นโรคอะไรบ้างครับ
คือเรามีทางเลือกที่สองนอกเหนือจากสูตรน้ำเนี่ยก็คือทางเลือกก็คือการใช้สูตรแคปซูลซึ่งรับประทานง่ายนะฮะ
ครับ ชื่อว่า เอส พี สี่สิบเก้า
ซี เอส พี เก้าซึ่งก็มีเห็ดหลินจือป่าซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเราได้ตามผลของการศึกษา
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของความสามารถในการขจัดเชื้อเซลล์มะเร็งได้เนี่ย
ครับ
ได้ถึง เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองตัว
อืม
นะฮะซึ่งดังนี้ก็เลยเป็นสองตัวซึ่งมาช่วยกันทำงาน
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พบว่ามันมีปัจจัยอื่นซึ่งทำให้การเกิดโรคมะเร็งเป็นได้ง่ายขึ้น
อืม
ก็คือการที่ร่างกายเราเนี่ยเป็นเบาหวาน
ครับ
นะฮะมีคอเลสเตอรอลสูง
ครับ
นะฮะความดันสูง
ครับ
นะแล้วเราก็พบว่ามันมีการวิจัยในอเมริกาเทียบระหว่างอเมริกากับกับทางญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
คนแพทย์ทางอเมริกาเนี่ยเขาพบว่าคนในอเมริกาเนี่ยเป็น มะเร็งต่อมลูกหมากมากกว่าคนญี่ปุ่นหรือคนจีนเนี่ยถึงสิบเท่า
อืม ครับ
สิบเท่าตัวนะฮะหมายถึงว่าถ้าคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นร้อยเนี่ยอันนี้จะต้องเป็นพัน
ครับ ครับ
นะฮะ เขาก็เลยมีนักวิจัยเขาศึกษาว่าเอ๊ะมันน่าจะเกิดจากพฤติกรรมการบริโภคอาหาร
อืม
เขาก็เลยไปสอบเช็ค วิธีเช็คก็คือไปตรวจปัสสาวะ
ครับ
ของคนญี่ปุ่นกับปัสสาวะของคนอเมริกันดูเอามาเทียบกันดู
ครับ ครับ ครับ
ก็พบว่าในปัสสาวะของคนญี่ปุ่นเนี่ย มีสารฮอร์โมนชนิดหนึ่งชื่อไอโซเฟลโวน
อืม
สูงกว่าคนอเมริกันถึงยี่สิบเท่า
ครับ
นะฮะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวซึ่ง ทำให้นักวิจัยเนี่ยนำไปสู่ข้อสรุปว่าการบริโภค อะไรก็ตามที่มีไอโซฟลาโวนสูงเนี่ย
อืม
จะทำให้โอกาสเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยน้อยลงนะ
นั่นคือข้อมูลความรู้จากเภสัชกรดรธิวัฒน์ สินรัชตานันท์นะครับกับศาสตร์แห่งแพทย์ทางเลือกงานวิจัยสมุนไพรหยุดโรคร้ายใครจะหยุดโรคร้ายนะครับและก็สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายก็เหมือนกับชีวิตแล้วนั้นไม่ต้องเจอกับโรคร้ายนะครับยังมีข้อมูลที่น่าสนใจในช่วงหน้าครับกับเภสัชกรดรอธิวัฒน์พร้อมด้วย วี เจ โด่งกับช่วง Beauty Health ครับไปพบกับ วี เจ โด่งธีรศักดิ์ครับ